อยากจะให้เล่าถึงการไปแข่งขันในครั้งนี้มาหน่อยครับ
เรียนก่อนว่าเป็นครั้งที่2ของเรา ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเรายังไม่ได้รับรางวัลอะไร พอหลังจากนั้นปีนึงเนี่ยเราก็มีการพัฒนาต่อยอดจนมาเป็น2ตัวนี้เพื่อไปแข่งขันที่เมืองเบเมนประเทศเยอรมนีและในครั้งนั้นเนี่ยเราก็
ครับ
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเกินคาด เพราะว่าก่อนไปนี่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รางวัลยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับผมก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1ในหัวข้อหุ่นยนต์กู้ภัยของโลกครับผม
ถ้าเกิดว่าเด็กๆหรือว่าเยาวชนเนี่ยสนใจอยากจะทำหุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะครับคิดว่ายากหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เรื่องยากและเรื่องไกลตัว ถ้าอยากจะเริ่มทำเนี่ยอาจจะเริ่มจากการหาข้อมูลก่อน เป็นจุดสำคัญที่จะให้เรามีไอเดียในการคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆออกมา ถ้าหากเราไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่ได้ศึกษามาก่อนเนี่ย เราก็อาจจะใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาเนี่ยนานกว่าปกติ